เสิร์ตของพวกเรานะคะก็ผ่านไปแล้วสัปดาห์กว่าๆนะคะก็คิดถึงมากเลย วันนี้ก็รู้สึก รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะ Grand Grand Splendor ในวันนี้นะคะก็ คือ เนื่องจากครบรอบ สิบหก ปีนะคะของ Future Park รังสิตนะคะก็ขอให้ สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะ เพลงต่อไปนะคะก็เป็นเพลงของรุ่นพี่ค่ะที่มีบุคลิกที่คล้ายๆแพรวนะคะเชิญคนข้ามคืนค่ะ เลิกพูดได้แล้ว ขอทีเถอะนะ ไม่ต้องพูดเรื่องไม่จริงให้มันเป็นจริงขึ้นมา เพราะเขาคนนั้น เขาโทรมาหา เขาก็บอกฉันว่าเธอคบเขามานานเท่าไร ไม่เคยรู้จริงๆว่าเธอหลอกบอกว่ารักและไม่มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวเป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วจะทำยังไง ทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ โทรไปไม่รับ ไม่ค่อยมาหา ชอบพูดไม่มีเวลาพบกันไม่นานก็ไป ที่เคยหวาดกลัว ที่เคยใจ และมันก็จริงที่เขาไม่โทรฉันคงไม่รู้ ไม่เคยรู้จริงๆว่าเธอหลอกบอกว่ารักและไม่มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่ง จะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวเป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วจะทำได้ไง จะทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ ไม่รักไม่น่าหลอกกัน รู้จริงๆว่าเธอหลอกบอกว่ารักนั้นไม่มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวเป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วจะทำยังไง จะทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ ไม่รักไม่น่าหลอกกัน ขอบคุณมากค่ะโอ้ยน่ารักจริงๆเลยนะคะ อ่าสำหรับเพลงต่อไปนะคะจะเป็น